ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา โรงเรียนบ้านนางรองยุทธกาจราษฎร์วิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ถนนโชคชัยเดชอุดม ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ บริหารงานโดย นายวิโรจน์ ศรีภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนางรองยุทธกาจราษฎร์วิทยาคาร มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 17 คน โรงเรียนเปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 126 คน โรงเรียนบ้านนางรองยุทธกาจราษฎร์วิทยาคาร มีการบริหารจัดการสถานศึกษา 4 ด้าน ดังนี้ ด้านวิชาการ โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด โรงเรียนจัดการเรียนการสอนคำศัพท์พื้นฐานภาษาไทยและภาษาอังกฤษแก่ผู้เรียนตามระดับชั้นและความสามารถของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพและทักษะการทำงาน เช่น โครงงานข้าวหมาก โครงการปลูกผักสวนครัว โรงเรียนมีการนำผลการทดสอบระดับชาติ RT NT O-NET มาวิเคราะห์และวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ทั้งสองสมรรถนะ เฉลี่ยร้อยละ 89.85 โดยคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองสมรรถนะเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2566 ร้อยละ 18.63 ผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ความสามารถรวมทั้งสองด้าน เฉลี่ยร้อยละ 37.97 คะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน ลดลงจากปีการศึกษา 2566 เฉลี่ยร้อยละ 15.93 ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต คะแนนเฉลี่ยทั้ง 4 กลุ่มสาระ เฉลี่ยร้อยละ 36.09 คะแนนเฉลี่ยรวมทั้ง 4 กลุ่มสาระ ลดลงจากปีการศึกษา 2566 เฉลี่ยร้อยละ 9.07 โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ และการคิดคำนวณ เด็กระดับชั้นปฐมวัย มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา พร้อมที่จะเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามดัชนีมวลกาย ตามเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข ผู้เรียนมีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และมีสุขภาพจิตดี ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรมการสอนที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นความสนใจ และแรงจูงใจในการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียนมากขึ้น พัฒนาทักษะกระบวนการคิด การสื่อสาร รวมทั้งการทำงานเป็นทีม ซึ่งมีความสอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ครูผู้สอนมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การดำเนินงานของฝ่ายวิชาการ ได้สนองนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ดังนี้ นโยบายที่ 1 การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนมีโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ครูผู้สอนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และดำเนินการสอน วัดผล ประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โรงเรียนมีการสร้างวัฒนธรรมองค์กร โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกคน กระตุ้นการเรียนรู้ และมีเครือข่ายสถานศึกษาในการพัฒนาด้านการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนการประกวดสื่อ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการบริหารจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นโยบายที่ 2 การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านและการเขียนของผู้เรียน โรงเรียนมีการใช้นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนที่อ่านไม่ได้ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีการใช้นวัตกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนที่อ่านได้ อ่านคล่อง เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการเตรียมพร้อมสู่การสอบ RT NT O-NET โรงเรียนมีการจัดทำแบบกรอกคะแนน เพื่อวิเคราะห์ผู้เรียนในการฝึกทำข้อสอบระดับชาติ NT O-NET นโยบายที่ 4 การจัดการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนอย่างเหมาะสม ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ ถูกสุขลักษณะ มีการจัดประสบการณ์โดยบูรณาการกิจกรรมผ่านการเล่น กระตุ้นให้เด็กทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ครูผู้สอนจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม มีการใช้สื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหาและวัยของเด็ก มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่เหมาะสม ครบทุกด้าน ตามสภาพจริงโดยใช้วิธีการและเครื่องมืออย่างหลากหลาย มีการบันทึกประเมินผลพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการส่งเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรมแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาตนเอง เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการวางแผนอัตรากำลังสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้เรียน ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ผู้บริหารสถานศึกษา มีวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และเป็นผู้นำทางวิชาการ นอกจากนี้ ผู้บริหารมีการเยี่ยมชั้นเรียน นิเทศภายใน ให้คำปรึกษา แนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำบัญชีและทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์เป็นปัจจุบัน มีการกำกับ ควบคุม ดูแล บำรุงรักษา และจำหน่ายพัสดุครุภัณฑ์ มีการจัดทำระบบบัญชีการเงินถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน
มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี
มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการ กิจกรรม และการใช้งบประมาณ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นจากต้นสังกัด ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนจัดสถานที่ สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนได้ปลอดภัย และเอื้อให้เกิดการเรียนรู้ ครูผู้สอนจัดสภาพห้องเรียนได้สะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย และเกิดบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนมีระบบสุขาภิบาลที่ดี มีการประกาศเจตนารมณ์สุจริตและนโยบาย No Gift Policy มีการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต มีการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรม เช่น กิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ โครงการโรงเรียนคุณธรรม การสอบนักธรรมศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำโครงสร้างการบริหาร 4 ด้าน และคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ระบุหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการให้ขวัญกำลังใจ ยกย่อง เชิดชูเกียรติผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถานศึกษา โรงเรียนจัดให้มีระบบอินเทอร์เน็ต สื่อโทรทัศน์และคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีสภาพพร้อมใช้งาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถประยุกต์ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานและการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานด้านต่างๆ ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานของฝ่ายบริหารทั่วไปสอดคล้องกับนโยบายที่ 3 ความปลอดภัยในสถานศึกษา ดังนี้ โรงเรียนมีการจัดครูเวรดูแลหน้าประตูโรงเรียน จุดกำหนดรับส่งนักเรียนมีความปลอดภัย ไม่มีมุมอับหรือจุดเสี่ยงที่เป็นอันตราย โดยจัดให้มีไฟฟ้าส่องสว่าง อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคารเรียน ห้องน้ำสะอาด ถูกสุขลักษณะ ภายในอาคารมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ถังดับเพลิงให้พร้อมใช้งาน สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นมีความปลอดภัย อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดี และยึดฐานติดกับพื้นที่แข็งแรง โรงอาหารสะอาด ถูกสุขลักษณะ มีเพียงพอ มีครูดูแลขณะรับประทานอาหาร มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุป้องกันภัยและวิธีการให้ความช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นแนวทางในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และพฤติกรรมที่เหมาะสมในกลุ่มนักเรียน อีกทั้งยังเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน